พอดีแหละอ้ายสิซัดปุงเป่าให้จักอันหนึงพอได้เป็นคอนเทนต์เนาะ
โอ้บอกหน่อยๆกูบ่อยากเสือใจมันไปแล้วนะ กลัวมันร้อนจะแห่ได้นะลูกแตกสามลูกสิให้ใกล้ร้านข่อย
แม่นบ่
อ่า
บ่ทันมาว้าว
อ่าให้ใกล้ได้ให้ใกล้ได้ให้ใกล้ได้
ไปเลย ให้กันได้เหรอ
ให้ใกล้ได้ให้ใกล้ได้
เนื้อเลมอนเอาตัวนี้ซะ
นี่ตีมานี่นี่ตี
เอ้
ฮะ
บอกนี่ตีจะขอบใจหน่อยตี
ขอบใจหลายๆเด้อ
โอ้ นะเบิ่งหน่อยติ
แปดพันเนาะ
แจ้งอยู่บ่
เจ๊
ไปเลย
เออ
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คนเนาะสวัสดีนะครับ
สบายดีเด้อพี่น้องทักทายสบายดี เอฟ ซี
ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยด้วยว่าทางอเมริกาเนาะที่ติดตามสองบ่าวน้อยน้องมื้อนี้พี่น้องอ่าบ่แม่นบ่แม่นแหละเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ก็กำลังแต่งตัวเนาะ
หล่อนะจะคือหล่อแต่ว่าบ่าวน้อยบ่ฮึ
โอ้
บูคนละว่า
คนโสดเข้ากันแนวนี้แน่
โซลูขี่นี่
อ้าโสดลูกขี่ บ่คือคนมีแฟนหรอกเนาะบ่คืออันคู่ฮัก วีออสเนาะ
คู่ฮักวีออสคู่ฮักวีออส
มื้อนี้ <coughs> น้าบ่าวน้อยอยู่ที่บ้านคำซีวันพินทุกคนเนาะก็อยู่เฮือนคอยนี่แหละว่าง่ายซะก็คืออ่า
แม่น
มา
อ้าวเพื่อนเพื่อนมึงอยู่ใส่เพื่อนไงพูด
สิว่าอะไรก็มาถ่ายถ่ายคน ฮะ เออเฮือนแม่เฮือนอีแม่แหละ
เออ
มาลินสวรรค์เขตนอนหน่อยเนาะ
แม่นมามื้อที่สองเลยสองมื้อแล้วบ่
นอนได้อยู่เมื่อคืนจ้ะฮะ
นอนอยู่โอ้ยดับอยู่
จะไปนอนโซฟาเนาะเมื่อคืน
แม่นคักเลยเพื่อนเพิ่นมีโซฟาบักใหม่ๆพี่น้องเอ้ย
ใช่
โซฟา
นอนม่วนอยู่พี่น้อง
เมื่อเมื่อคืนนี่นอนโซฟา
อืม
เมื่อแรกนอนอยู่โซฟี
เอามุกบ่นี่
บลินนำเนาะโอ้
โซพี่โซพอกไผสิไปเว้าพี่น้องกำลังสิแต่งตัวว่าสิอ้ายคำสีว่าสิพาลงไปเด่นบุญเนาะงานบุญนั้นวันที่เก้าวันกองทัพเนี่ย
งานเฉลิมฉลองแหละ
อ่าแม่นกำลังแต่งตัวว่าสิพากันไปพี่น้องเอ้ย
ปีอย่างสุดใจ
เอ้ยน้องนิวติเขาเอิ้นอิหยังเจ้าเอิ้นลานบ่หรือเอิ้นหยัง
สิว่าล้านบ่รู้ว่าลูกนะบ่าวล้านน่ะก็น้อง
ลูกกระบ่าวลานเนาะ
น้องน้อง
น้องก็ได้
น้องเนาะ
สาวน้องสาว
อืม
เป็นสาวเลยพี่น้องเอ้ยมาครั้งนี้
สาว
ตอนนั้น
ป้า
ฝากเนื้อฝากตัวเลย
โอ้ยน้อยนะ
เนาะนั่นแหละ
ฝากเนื้อฝากตัวเลย
ใช่เลย
เอามาฝากเนื้อฝากตัวในอยตีเออเขาดะบ่าว
ให้มันใหญ่ก่อนอีกจะห้าปี
พ่อเท้าพ่อเท้าพ่อเท้า
ให้มันใหญ่อีกจะห้าปีก่อนซะ
เอาเลย
อ่าบ่หน่อยเนาะ
อันนี้ห่วงแน่ห่วงแน่
ห่วง
ห่วง
พอจะปีเลยตีจะปีเลย
ห่วงมาเนี่ย
จังหวะจักปีบ่
เอ
คือว่าสิบแปดแล้ว
อ
บ่สิบสี่สิบสามสิบสี่นะ
สี่
ฝากเนื้อฝากตัวเลยเป็น
ผักตัว เออเอามาผักเนื้อผักตัวที่
เป็น
เอาจากสี่สามมื้อนี้นั่นเจ้าสิเก็บบรรยากาศแบบว่า
อืม อืม
เสียอาหารมาเลยว่าไปได
ข่อยบ่
อ่า
ข่อยสิเก็บบรรยากาศในงานบุญจังซี่แหละ
คืองานงานงานตัวที่สิพาไปเนาะก็คล้ายๆกับงานอ่า
อืม
งานกาชาดอยู่ประเทศไทยทุกคนเนาะเป็นงานกาชาดหรือว่าอย่างประมาณนี้ทุกคนเนาะมันเป็นงานแบบ
เออเออนี่ไอ้หนวดว่าแล้วพี่น้อง
มาเลย
ไปจักหน่อยนะสิเดินทางออกไปนี่อันนี้กับพอ
สวัสดี เอฟ ซี เบาหน่อยบาวสุก
โอ้ไม่ได้ยินเลย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เจ้าจะถอดออกหรือเปล่าอันนั้น
ยังอยู่ยังอยู่
พอยังก็ซื้อแล้ว
พอวัน
พอวันเนาะ
ฝากติดตามเรื่องพอวันทีเคสพี่น้องเลย
เพราะทวัน
พอทวัน
โอ้ลูกสาวเรางามได้หน่อย
อันนี้เนี่ย
โอ้ยคอยสิบอกจะเด้อหน่อย
ตี
ลูกสาวเรานี่แล้วเราไม่ได้อยู่เซโนเลยอยู่ปักเซ่เลย
อันนี้นี่
อ่าบ้านอาณาพ้นสวรรค์
โอ้
ถือตะเคียวจักดีนี่
สบายดีพอเฒ่า
อ้าวสบายดีสบายดี
ฝากเนื้อฝากตัวเด้อ
เดี๋ยวปัญหาว่าเจ้าสิแข่งกับเบาดีมได้บ่แค่นั้น
แม่นบ่
เบาดีมแซงหน้าแล้ว
โอ้ยไอดีมไปเราไปเห็นตอนไหนไอดีมคือไป
ลูกสาวเราเรียนเรียนมจจบเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
จบแล้ว
อ๋อ
เป็นสาวเมเจอร์นี่อยู่
แล้วอยู่
อ๋อสามเมเจอร์
แม่น
อ่า
ในแผ่นซิป
จะเห็นอยู่เขาก็รู้จักจะดู
แม่นบ่
น่าจะ
เป็น เอฟ ซี อยู่เป็น เอฟ ซี เจ้าอยู่
นี่
ปลาโถผักเนี่ย
เอาอยู่ลูกเคยพอวัน
ว่าอะไรก็แม่น
เจ้าอย่าเปลี่ยนเรื่องนี่แหละ
จะเป็นเรื่อง
คนสิถ่ายกับน้องนิว
ยังว่าเลยยังว่าเลย
<laughs>
เอาดีมาเลย
เอาเอาไปเอาไอซีอันนั้น
เผื่อไพ่ใจ
อันนี้มันอยู่ไสวะ
ยังมันอยู่ไส
นี่ผักเนี่ยผักตัวนี่ที่ระบ่าว
คันให้เบิ่งคลิปก่อนๆกันน่าจะเห็นนิตี้เนาะทุกคนเนาะตอนนั้น
มาเที่ยวนี่เป็นสาวเลยเนาะเขียนว่าอะไรเนี่ย
ออกแล้ว
เอาคือออกเลย
ฮักก็มาแต่ไทย
แล้วแล้วไปเฮ็ดเวียก
อ๋อ
ฮักก็มาแต่ไทย
จักปีเลยลูก
สิบห้า
สิบห้าปี
สามปีสามปี
หากันมา
อีกสามปีคือยัง
หาได้อยู่แมน
มีแท่น
รู้สึกว่าไอ้คำซีนี่สิว่างเป็นพิเศษเนาะ
เจ้ากินแม่เลย
เพิ่นเพิ่นเปลี่ยนเรื่องว่าวเลยบางอย่างเอาว่าสิคอนเทนต์อันนี้เออเปลี่ยนเรื่องว่าวเนาะมื้อนี้สิไปเที่ยวงานบุญน้ำกันแต่ว่า
แม่น
เออพอดีแหละ
สิพาร้านไปมื้อนี้
มี
แม่นะพอดีแหละไอ้สิสัตว์ปรุงเปล่าให้จักอันหนึงพอได้เป็นคอนเทนต์เนาะ
กูบ่อยากเสือใจมันไปแล้วนะกลัวมันร้อนแต่ได้นะ
สีหัวโอ้ยให้ทายน้ำเน่
โอ้ยน้องเขาได้นี่เลย
นั่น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 
น้องลูกนะบ่าวกัน
ร้านด้วยน้องเอา
ร้านบ่เขาเอิ้นร้านบ่ลูกบ่าว
เออน้อง
น้องก็ร้าน
น้อง
ลูกอ้ายลูกน้อง
จะได้กับหุ่นจักหักแพงกันไว้ได้เนาะ
โอ้ย
ต้องลงได้ครับแข่งกันน้องกันเท่า
แม่แม่เอิ้นพ่อเฒ่าตีเด้
แม่น
พ่อเฒ่าจี
อ่าไปซ้ายเลย
บ่แม่นพ่อเฒ่า
โอ้ย
บ่แม่นลุงลุงลุง
ลุงลุงลุง
ลุงสี
ลุงซี ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราสิไป พอกันบรรยากาศ ตอนนี้เรามาฮอด
สวัสดีอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้อง
มาฮอดงานแล้วพี่น้องเอ้ย นี่อันนี้ก็แม่น้อยสวัสดี
น้าสาวพุทธน้าสาว
อันนี้ลาซาจะบอก
น้าสาว
มาคือกันบ่แม่นี่ มา ถึงแม่ถึงลูกไผ่ก็มานํกันเนาะมื้อนี้ม่วนคักแหละ แม่เพิ่นก็ยังสาวยังงามอยู่พี่น้องเอ้ยมาเด่นมาเที่ยวกันหลายบ่คือแม่อยู่เฮือน แม่อยู่เฮือนบ่ได้ไปเนาะ
เป็นจังได
เราบ่ได้กินเหล้ากินเบียร์แบบบ่ได้คือวัยรุ่นน่ะนะเราบ่ทันสมัยปานใด แต่ว่าแม่อ้ายคำสีนี่รู้สึกว่าอุ้ยเข้ากัน กับลูกได้เลยเนาะ เบิ่งบรรยากาศ
ฮัลโหลร้านน่ะ ฮัลโหลนิตี้น่ะ
ใช่แหละน้องนิวตี้ไปใช่แหละ
เดี๋ยวยังก่อนล่ะ
<laughs> นิวตี้ย่างก่อนหมู่ บรรยากาศมื้อที่สองเข้ามามื้อนี้พี่น้อง
มวนบ่นะบ่น้อย
ม่วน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 
ข้าวคนเอาเนี่ยเสียดายแต่น้าบ่าวเพิ่งกับอาริต้าบ่มาเนาะ
แม่นเสียดายดี
วันนี้นะห้านะห้านะห้า
นะฮะเนาะวันนี้เนาะ
เดี๋ยวสิ พาพี่น้องเลาะเนาะ งานบุญ เอ้ พี่น้อง เดี๋ยวสิ อ้ายสิซัดพุงเป้าให้เด้อ <laughs> เดี๋ยวสิซัดพุงเป้าให้น้องนิติเนาะ มื้อนี้ อ้ายก็เป็นห่วงแน่กับสีเนาะ โอ้หยอกไปเลยเฮ้ยว่าคำสีนี่ มากับแม่บุตรนี่แม่บุตรก็มาว่าจะเข้าน้ำวงน้ำกันแต่ว่าแม่
ข่าวน้ำกันได้ลูก
เข้าน้ำกันเนาะ <laughs> มื้อแรกเอาเข้าน้ำวงน้ำกัน สาว เออ โอเคพอดีให้น้องนิวตี้เขากล้องนักพี่น้องเลย เยอะ
เดี๋ยวจะไปดิ
ไปเด้อ
ไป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 
เดี๋ยวมาน้อยสิสัตว์ สัตว์ปุ้งเป้าก่อน เออ ฝากเนื้อฝากตัวเด้อลูกคำสี ม่วนพี่น้องไอ้คนร้ายหลาย เดี๋ยวสิมาถามน้องนิวตี้เลยว่า มา มาแต่ไทยอะไรจักเดือนจักนี่แหละ
อากาเดือนหนึ่ง
หากันเลยเดือนหนึ่ง
นี่ว่านี่ว่า
ตอนตะกี้ เอาที่สี่ปี ไปทำงานได้ใช่บ่ไปไปไปทำงานบ่
ไปอยู่น้ำป้า
ไปอยู่น้ำป้าเด้
อยู่น้ำป้า
ไปอยู่กับป้าเนาะ โรงเรียนบ่เลยครับเอ้ย บ่เลยเข้าโรงเรียนทำเนาะน้องนิวตี้ก็ดิ
ออกออกแต่มสอง
ออกแต่มาสอง พาออกไว้แท้ ออกหาเงินเนาะ ไปไปไปหาตอนนั้นมันจังคนบ่หลาย ยายสิซัด ตุ๊กตาให้ อันหนึ่ง เอาตัวนี้บ่
ท่านนั่นบอกท่านนั่นหรือท่านนี่ ท่านใด
นี่นะเนี่ยใกล้
เออ
เอาตัวนี้เนาะ เออคือไก่เถอะเนาะ
มาโลดนะนะ บริยาจังนี่นี่นะ
ลูกอันจักพัน สิบพัน ได้ยังเนี่ย
มาดูสิพันได้ยัง
มาตลอดอยู่บ่อยู่นี่แบบงานแบบนี้ มาอยู่เนาะ
มาทุกปี
มาทุกปี อ่า
เอ้ย
เอาแล้วไอ้สี
เอ้
โอ้
ย
ย คือว่าไงนี่ ไอ้สีเขา เอาตัวใหม่ไปยังไอ้สีไปเอาตัวไหนไปยัง
ท่านนั่นบอก
ตัวนี้กิโลไม่ยากเสื้อเขานี่
โอ้เอาซะ โอ้ สี
โอ้
โอ้
ย
ย มันหนักโหดใช่ป่ะ
โอ้
ผูมันเด็กออกขึ้น
ได้
โอ้ยเปลืองเงินจะซื้อไอ้สีเลย
โอ้ เอา
นี่แต่ก่อนมาถือ
เอา
เออนะ โอ้ยเสียเงินซื้อ เก้าพันเด้อบ่ไหลบ่อัน
พอมาดูนี่
เออ โอ้ยยังบ่ยอมเนาะ
พอมาเดียว
รถให้ก็บ่ได้นะบ่ โอ้ยสีเอ้ยเปลือง
โก
โอ้ย ฮะ บ่ซัดบ่แซดหรอกไปหาซื้อซื้อแนวกินไป
ปกติว่าบ่พลาดเลย
หาซื้อแนวกินเอา เออขอสิซัดตุ๊กตาให้น้อง น้องนิวตี้อันหนึ่ง
อย่าอย่าอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้
ยัง
อย่ามาใกล้มาใกล้มาใกล้
เออบ่ไกลหรอกไอ้สี
มาใกล้เลย
บ่ไกลบ่ไกลหรอกนะ
เอาไม่เอา คันสัตว์แตกสามลูกนี่เขาใช้ใกล้ร้านข่อย
ให้เฟซซะ
ให้เฟซบ่
เออ
ให้ใกล้ก่อนให้ใกล้ก่อน
เออให้ใกล้ก่อน
คันแตกหกลูกยังใช้ใกล้ให้ให้เฟซ
เออโอเค วางได้สิเฮ้ย อันนี้นี่ลูกเท่าไหร่ สิบห้าเนาะ สิบห้าป่ะเนี่ย
อ่า
เอาตุ๊กตาเนาะ
แตกสามลูกแตกสามลูกใช้ให้ใกล้ร้านข่อย
เห็นป่ะ
อ่า
ตั้งเมาที่
สบาย
โอเค แล้วสิทัด เอาตุ๊กตาให้น้องนิวตี้ให้ได้
อ่าจัดมา
สุดความสามารถเอาได้บัตร โอ้หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
บาทสองบาทสองมา
มาจองมาจอง โอ้
บาทสามแตกบ่แตก
โอ้ยโอ้ย สาธุ แต่ข้าพเจ้าเนี่ยเด้อ
มามามา
โอ้
เอาให้ใกล้ได้ให้ใกล้ได้ให้ใกล้ได้
ให้ไกลได้
ให้ใกล้ได้
เฮ้ย เอ๊ะ ตอนนี้ตีจะเอาลูกได้พ่อนะขอไปจากชาติตายมันเปลือกเงิน
ต้นน่ะต้นอะไรสีเหลืองเนี่ย อ๋อ
ฮะ ตัวไรสิบห้า เอานี่ไล่โปเกมอนนี่ <laughs> ตัวอะไรยังนี่ โดเรมอน
น้องนี่กี่เมา โดเรมอนบ่
โดเรมอนเอาตัวนี้ซะ
นี่ตีมานี่นี่ตี
ฮะ
โอ้นี่ตีจะขอบใจหน่อยตี
ขอบใจหลายเด้อ
โอ้ นะฮะก็น้องนิวตีไป พ่อแหละไปไปซื้ออันนั้นลูกชิ้นเนาะ
ไป
ไป เฮ้ยจ่าย จ่ายเงิน ตัวอะไรมันแสบไอ้ตี
อ่ะร้านนี่ตีร้านนี่ตี
นิวตี้
ฮะ
ตัวอย่างอันใด
อันใดก็ได้
อันใดก็ได้ กินกระดูกวะ อันใดก็ได้เนาะน้องนิวตี้ว่ะ พวกลูกชิ้นเขาก็บ่จักเรื่องว่ะ เดี๋ยวว่าย่างไปดูอีกจังหน่อย
แล้วแต่เจ้าเลย
ไปไป
เพราะว่าอยู่นี่ตัวมันมันไม่ลูกชิ้นได้ต่อไปฮะ
แม่นบอก
มันไม่ได้อยู่นี่
อันนี้
มันเป็นโซนใครโซนมันเลยเออมันบอกไปไป
ฝากเลยเด้อลุงคำซีเลย
ฝากไปนะ
เออได้สีเดียงเอาดอก
นี่นี่
สีเดียงเอาเออตัวนี้เป็นตาแสบ
ไม่ได้ ห้าพัน โอ้คนมางามๆคนขายถูกแก
เอาสิบพันไม่สิบพัน
ไม่สิบพัน ที่กูบ้านได้ไหม ที่ก่อน แล้วบอกว่าซิมก่อนก็บ่ได้พุ่นว่ะ
ตัวนี้ว่าไม่สิบ เอาสิบห้า เอาตัวนี้เนาะมันจะ ลดให้อยู่บ่ซื้อลายเนี่ย ซื้อลายลดให้อยู่ที่ เอาจังใหม่วะ
ถามว่ารถให้สิบ่ ซื้อลายรถให้สิบ่
ซื้อร้านอะไรซื้อรถให้
เออ
ไม่
บอกแบบนายอันติ
บ่ไม่ไม่ใช่นี่ คอยคนติดตามรายเลยคอยจะโปรโมทให้เจ้า
เออ
อันนี้ไม่สิบห้าพัน
ฮะ
คนติดตามคนทั่วโลกว่ะสิ
คนติดตามทั่วโลกว่ะ
บอกขึ้นนายอันนี่คนอยากกินพี่เด้
อ่า ไม่แปดพันได้บ่ อ่า ไม่สิบรู้ไหมไม่ไม่แปดได้บ่
ได้
ได้ได้
ได้เนาะโอเคตัวเพิ่นรู้แล้วไม่แปดพันหนึ่งคนเนาะ มา
ซื้อห่านยังทำซื้อห่านเรา
ซื้อให้เจ้าจะได้ป่ะนะ
ลูกซีนลูกซีนแซ่บสวรรค์
ฮะ
ลูกซีนแซ่บสวรรค์
เส้นแซ่บสวรรค์นั่น
โมเมนต์ลูกซีนลูกซีน
แม่ค้าแม่ค้าก็แซ่บอยู่ก็ถามบ่
ไม่ค่าแซ่บกว่าลูกซีน
แต่สิลองเนาะแม่ค้าเนาะ
เออเออสาวหน่อยนะสาวหน่อยมึงเบิ่งอยู่ได้
จะเล่าใกล้ร้ายน้ำลายสีเบียร์ลง
เออเอออย่าจะบอกไก่ลาย
อีหยังนะบ่สุก
จะเล่าใกล้ร้ายน้ำลายสีเบียร์ลง
อย่าปากอย่าปากเขาจะได้ยิน
ได้เนาะ เอา จักพันวะ เอาตามหาที่พัน
เราสิรู้ให้เฮาเด้
แล้วรู้ไหน
ไม่ละเจ็ดพัน
ไม่ละหาพัน
แน่แต่ว่า ไม่ละเจ็ดพันบ่
บ่ได้
ไม่เท่าไหร่สั่น
แปด
ฮะ
แปดได้
รุ่นไหนคนไม่เท่าไหร่
แปดพัน
เออ
แปดพันแม่นบ่
สองสิบหกแปดสามสี่สี่สามสอง
ได้
แม่ค้ามีผัวแล้วยัง
ห้า
มีลูกสองแล้ว
หกสี่สิบแปด
แม่ค้าลูกซองเลย จบบ่ จบ
เจ็ดใหม่ก็ได้ จะสองสี่หาเอาเจ็ดก็ได้ ทำซื้อแล้ว
พอสิกินเลยแม่ค้าเสียใจก็ได้
ไม่ยัง
แม่ค้าเสียใจนะคอยลืมเลย
ซื้อทีบ
คอยคิดว่าห้านพายหันอีทิพย์
เออใจ
หันอีทิพย์เด้อโปรโมทพี่น้อง
ก็ตื่มให้สิ เออกินเอา เอาให้เรา จะ ไอ้บอลบอก บอลนายอยู่ที่
ได้อยู่
นี่โอ้ยบอลบอก โอ้ยขอโทษ ไปไปรออีกบอกอีกนิดหน่อย
ใจมันจะตี้มันหล่นแพ้ไป
เฮ้ยขอบใจเด้อ
ทอดเท่าไหร่
เฮ้ยท่านในทอดเงิน
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อเจ้เด้อ
โดยโดยโดยขอบใจ
ขอให้พ่อหักพ่อหลง มือนี่ซ้ำเศร้าบ่
บ้าว่ามาซ้ำเศร้าเลย
บอกขอถามก่อนขอถามก่อนพ่อเจ้าซ้ำเศร้าคุณมืออยู่บ่
โอ๊ย
เป็นว่าซ้ำเศร้าทุกมือเป็นว่า
คักไอ้นี่ เอฟ ซี นี่ สองสี่หกเจ็ด
ขอให้พวกผัวลงเด้อเด้อ
เจ็ดใหม่ เจ็ดหนึ่งเออแปดหนึ่งแปดแปดสองสี่หกแปดสามสี่แปดสี่สามสอง
ไม่แปดพัน
แปดห้าสี่สิบแปดหกสี่แปดแปดเจ็ดห้าสิบหก
ทั้งหมดบริษัทห้าพันทั้งหมดบริษัท ทั้งหมดบริษัทห้าพันบ่
ฮะห้าห้าสิบหกพัน
ขอบใจเด้อแม่ค้าเด้อ
แปดเจ็ดห้าสิบหก
ขอให้ผัวหักผัวลง ซ้ำเศร้าซ้ำแรง
อ่อนสามสิบ สามสิบสี่ด้วยโอ้ขอบใจได้หลาย
ขอบใจเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายแน่บ๊ายบายแน่
เออ
มาเวิร์กเทื่อหนาบ่ต้องมาซื้อมาสิ แล้วสิว่าแล้วเทื่อหนาบ่ต้องมาซื้อก็ได้กูขาดทุน
พอลองมื้อหน้ามาอีกซื้อหลายๆโลด
เออ
แม่นบ่
ซอยมื้อหน้ามาซื้อซอยอีกเด้อ
ไป
โอเคแจ็คเกียวเด้อขอบใจหลายขอบใจหลาย ขอบใจหลายไปก่อน
ไปไปรอเบิ่งอีกก่อนไป
บ๊ายบาย
ที่น่าซื้อก็ซื้ออีกวันหนึ่ง เมื่อนี้เขาจะว่าคนบ่บ่หลายซ้ำมือ ซ้ำมืออื่นบ่
บ่ฮู้กันแต่ต้องมาตัวจริง
แต่ว่านี่ก็คือใหญ่แห้งเนาะ คนหลายอยู่
ตอนนี้เขาได้ลูกศิษย์แล้วบ่
ได้ลูกชิ้นแล้ว เอาบ่กับแก็บ
ซื้อ พอแล้วมั้งขอว่าพอแล้ว
พอเลยเนาะ
บอกมึงน้อยๆเลย
ยากันนี่นะ
ยายังก็นะ
สามของกันกล่องหนึ่งสามพัน
ฮะ
กล่องหนึ่งสามพันกีบจ้ะ
กล่องหนึ่งสามพันกีบ
แมน
รถไล่บ่
เอ้ยเจ้าฮู้บอกเขาเจ้ารู้เลยคนนี้เพราะเจ้าสิซ้ำเศร้าซ้ำแรงให้เลย
มีแต่บอลลูกมีแต่แถมเอาซะ
เออเออเอาแถม
อ่า
ผสมกันได้ ผสมกันได้เลย
คอยขอซิมคอยขอซิมได้บ่จากสามขีด ขอซิมจากสามขีด
ได้เลย
โอเคเนาะ โอเคเพนว่ากล่องละสิบห้าพัน
เอ้ยสาว
กล่องละสามพันกีบเอากล่องหนึ่งสาว
เอารวมรวมกันก่อน
เอารวมรวม
ร่วมก็ได้
เอารวมราคาจะแถมจ้า
เอ้ยขออนุญาตเด้อไปหนึ่งไปหนึ่งขออนุญาตขออนุญาตเด้อ
เลย ว่า เอาให้ไล่เกินแล้วจากนี้
โอ้ไปแล้ว
เอาให้เต็มเลยโอ้ย
เต็มแล้วเต็มแล้ว
บ้าละ
เต็มแล้ว
มามามา
มีแต่มันล้นเลยนี่ ผมมาซื้อลูกชิ้นซอย
ซื้ออะไรเลย
ไปอุดหนุนแต่ละห้านเด้
จ้า
ขอบใจเด้อเด้อ
จ้าขอบใจคือกัน
ขอให้พ่อหัวลงเด้อ
ว่าเป็นลงเมียไหน
ตื่มเราอีกสักสามพันเอา
เลย
เอาขอบใจเด้อเลย
สามพัน เพื่อให้เกินสามพัน
โอ้ขอบใจขอให้ขึ้น
สามพัน
ตอนนี้ตื่ม
อ๋อบ่เป็นหยัง
เออผมเป็นยังเนาะ
โดย
โอ้
ขอบใจเด้อ
เอ้ยมันใจดีเฮงเนาะ
เออ
ขอให้ขึ้นได้เลยพันหนึ่ง
อ๋อนึกว่าสิลืม
จะเอาเองจะเอาเอง
นึกว่าสิลืมไม่สิ
ขอบใจเด้อขอให้ผัวซ้ำซอยตลอดเด้อขอให้เต็มเบ็ดเต็มหน่วย
บ่อยากกินน้ำบ่ ไป
ไปใส่พี่กลับคืนดิล่ะ
ไปกลับคืนเนาะ ไปพี่น้องเลย
ไปไป
อ๋อก็ประมาณนี้แหละเฮ้ย
โอเค ฮะ ตัวขอบใจเด้อเด้อ
ขอบใจเด้อ
อย่าลืมโปรโมทห้างให้แน่
โอเคฮะยังนี่ฮะ
ห้านลูกชิ้นแซ่บสวรรค์
ห้านลูกชิ้นแซ่บสวรรค์ฝากมาซื้ออุดหนุนซอยห้านเอื้อไปเลยเด้อฝากจะฝากเองเลย
เบอร์โทร
ฝากร้านลูกชิ้นแซ่บสวรรค์เนี่ยเด้อ
อยู่ที่งาน
เซโน วันที่สาว
วันสั่งตั้งกองทัพเนาะ
งานอ่าวันสร้างตั้งวันที่สามมังกรเนาะอยู่ที่
เจ้าขายอยู่ไสมือบ่มีงานนะ
ขายอยู่อันแคมป์ของตลาดกลางคืน
สวรรค์เขตนั่นบ่
จะไปซื้อน้ำเด้อ
โอเคโอเคฝากเนี่ยพี่น้อง ขอบใจเด้อ ไป
ขอบใจหลาย
โอเคทุกคน
ของสวรรค์เด้อ
ไปลูกชิ้นเพิ่นเป็นตาแซ่บแห้ง แต่อันสิลองไปชิมเบิ่งก่อน
ดีตี้กับโบดีตี้กับโบยังเลยนี่
เออ ไปพี่น้อง เอากันสิได้ เก็บภาพบรรยากาศไปเชียงสำนีแหละเนาะปิดคลิปได้ที พอแหละ เดี๋ยวก็จะ พากันไปเขาละมงเนาะ จะกลับพอกันคลิปหน้าเพื่อนแหละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็
ปิดคลิปนั้นนี่สิ
ฮะ
ขอบใจหน่อย
คลิปนี้กับโมเอียงลาย
ขอบใจหน่อยนะ
ขอบใจละลายที่สัตว์มากุ้งให้
เออ น้องเพื่อนนาหาแข้งพี่น้องเอ้ยโอ้ยมี ตอนนั้นตอนไอซีมาได้ยังยังเพื่อนเป็นสาวสำนองมาเดือนนี่โอ้เป็นสาวไหวดีน้องนิวตี้เนาะ
เดี๋ยวนี้ลาไปก่อนเนาะ
แม่ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเจอกันคลิปหน้า
สบายดีเด้อ
บ๊ายบาย